สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Roblox DOORS อีกครั้งนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวเกมนี้ครับผมมี Easter egg ใส่เข้ามานะผม มันเป็นความลับในตัวเกมนะผมซึ่งต้องไปตามหากันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมนี่ก่อนอื่นนะผมเราต้องเอานี่ไปด้วย pick lock ครับผมแล้วก็ไฟฉายควรเอาไปไหมตังค์จะหมดเอานะเอาไฟแช็กไปดีกว่าครับผม <laughs> มาผมออกจากลิฟต์ก่อน เราเริ่มกันแต่เริ่มเลยนะครับผมในระหว่างเล่นเนี่ยทุกคนควรจะเก็บเงินไปด้วยนะครับผมเพราะว่ามันต้องใช้เงินเนี่ยในการซื้อกุญแจนะผม มันเป็นกุญแจที่พี่เอาไปขันในตรงที่มันได้อะไรวะพืชสีเขียวครับผม พืชสีเขียวครับผมเราไม่ขันครับผมเดี๋ยวเราจะไปขันห้องลับกันนะพยายามอย่าใช้ pick lock นะผมถ้าเจอห้องกุญแจเนี่ยมันต้องเก็บ pick lock ไว้นะผมใช้กุญแจในการเปิดนะแล้วก็พยายามเก็บเงินให้ถึง250ด้วยนะผมเพื่อที่จะไปซื้อกุญแจหัวกะโหลกกันครับผม นี่เราต้องหากุญแจนะผมอย่าไปใช้ pick lock นะตอนนี้เงินพอแล้วครับผมทุกคน โอ้ย <laughs> นี่ดูเจอห้องแดง3รอบแล้วนะเนี่ย โอ้โหทุกคน เจอห้องแดงอีกแล้วครับผมถ้าใครดูนะผมคลิปที่แล้วของพี่ก็เจอห้องแดงไป2รอบนะ <laughs> เจอห้องแดงอีกแล้วครับผม ทำให้ตกใจอ่ะ เอาละครับผมแอนิเมชันของเจ้าซีกใหม่นะผมมันทำท่าวิ่งแล้วมันมาแล้ว นี่ในคนบอกว่ายากนะผมในส่วนนี้มันก็จริงอะมันทำมันเหมือนเราวิ่งช้าลงครับผมแล้วก็เจ้าซีกเนี่ยเหมือนมันวิ่งเร็วขึ้นจริงๆแล้วไม่มียาด้วย34คือโยกผิดไม่ได้เลยอะไรประมาณนั้นครับผม35หมอบผิดก็ไม่ได้นะฮะ36โอเค37ครับผม โอ้โอ้มันวิ่งไล่หลังตูแล้วมันวิ่งไล่หลังตูแล้วโอ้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  โอ้ มันวิ่งโคตรไกลครับผม โอ้โหอย่างที่บอกครับผมนี่เราต้องหากุญแจครับผมเราอย่าพยายามใช้ pickaxe นะครับผม pickaxe อุ้ย <laughs> pickaxe ก็มาว่ะ pick lock เว้ย ใช้กุญแจไขเอานะครับผมเราต้องเก็บ pick lock ไว้ โอ้ย <laughs> แม่เมื่อย อุ้ยตกใจแบบสะดุ้งปล่อยเมาส์
มันหันพัดลมมาจ้า
โอ้โห double ตามิตี้ double ตามิตี้ก็มาว่ะทุกคนที่ 18 กูยังไม่ถึงชั้น 100
เอาพัดลมไปหาย่าพัดลมไป
โอ้โหไม้เต็มคราบไม้เต็มคราบ ถามจริง
ไทยเหรอ
ขยันแกล้งตูจังเลยเนี่ยไอ้เกม
ปั่นไม่ต้องหู แล้วก็มาเคยเก็บแนวปั่น
โอ้ ทุกคน วันนี้ไปเจอ double spider
มาเปิดตัวนี้แหละตัวนั้นมันมาไม่ถึงหรอก
double สมิตี้ double กริดเดี๋ยว double ลัดมันมาอีกนะ กูละปวดหัวจริงๆเลยนะ มา มาเว้ยมาเว้ยห้องฟิกเกอร์ จ้า ก็นะผมบางคนอาจจะแบบ ฟิกเกอร์ปรับใหม่ห้อง50มันไม่มีอะไรนะมันไม่ได้ปรับนะ
เขาเป็นใคร
เจ้าเป็นใคร
วินวีเป็นเส้นทางของเมือง
เห็นมันปรับแต่ชั้น100ครับผม
ไง
โอ้โหบานตีเลย
ดีใจไหมล่ะที่ท่านช่วยชีวิตท่านหญิงไว้
ถึงเป็นสาวใช้ข้าก็ดีใจ
โอ้
สาวใช้ให้รางวัลไม่ได้อย่างข้านะ
แต่นางสวยเท่ากับท่านนั่นแหละรางวัลที่ข้าต้องการ
โอ้ ปล่อยไว้ก่อนครับผมทางโน้นเดี๋ยวค่อยไปเอา
ข้าผิดอะไร
เจ้าดูถูกข้า
วับ
แบบนี้ถึงจะดูถูก
กล้าดียังไง
มันไปทางนู้นแล้ว
เจ้ากล้ายังไงถึงทำแบบนี้
ชเวบ
คนอย่างเจ้ามันไร้ความคิด
ชเวบ นี่เราได้ยินตรงนี้
แต่เจ้าช่วยข้าไว้ข้าจะลืมได้ยังไง
เอาบอกให้เรือ
น่าจะอยู่อีกฝั่ง
ที่มันฟัง
ท่านไหน
วิ่งสิครับรออะไร
เข้าใจไหม
ข้าไม่เคยมาป่านี้
แล้วทำไมเจ้าพาข้ามาเส้นนี้
โอเค ชเวบชเวบ
เออ
เดาเหรอ
อ่ะฮะ
มาเลยเจ้าฟิกเกอร์น้อย
นั่นสงกรานต์
แกจะโหดแต่ชั้น100เท่านั้นแหละตอนเนี้ย
ไม่ว่า
เฮ้ยจริงๆนะเมื่อก่อนอะฟิกเกอร์มันโหด
ถนนเมืองกลาง
ชั้น50นะผมชั้น50ที่คนไม่ผ่านเยอะแต่ชั้น100คนผ่านเยอะเพราะมันไม่ได้มาไล่ไงแต่ตอนนี้ชั้น100ขอโทษเถอะมันมาไล่ครับผม
ข้าไม่ต้องการนะ
โหดจัดๆนะตอนนี้โอ้โหพวกมาละ
ข้าไม่ได้แต่งงานแต่ข้ายังไม่ได้แต่ง
พวกมาละ มันใช่เวลามาร้องไหมเนี่ย
ข้าไม่ได้แต่ง ไม่ก็โสด
ข้าตกลงไปแล้ว
ข้าไม่ต้องการ ข้าต้องการ
มันอยู่ไหนวะ
ไม่ใช่ต้องการแล้วเจ้าจะต้องได้
ทำไม ข้าต้องการท่านท่านต้องการข้า
พูดจาปากดีแบบนี้อาจทำให้สาวใช้ประทับใจหรอก
อีกเล่มอยู่ไหนวะ
ข้ารู้ว่าผู้หญิงมีใจต่อข้า เดี๋ยวข้าจะสาย
ชิบหายแล้ว อีกเล่มหาย
ไม่ใช่ตาข้า
8 4 8 4 4 4โหสุ่มอีกอะ8 4 4 4โอเค8 4 4 7ดีนะสุ่มกลับหลัง โอเคครับผมทุกคนเมื่อเราจบห้องที่ของเจ้าฟิกเกอร์นะผมนี่ครับผมมันจะมีกุญแจที่ขายนะผมพี่ถึงบอกว่าให้เก็บเงินมา ให้เก็บเงินมาครับผมแล้วเราก็ซื้อกุญแจนี้ไปด้วย หวัดดีเจ้าเจฟฉันลืมหวัดดีนายนะขอโทษทีอ่ะฉันกำลังอธิบายอยู่ <laughs> นี่ครับผมให้ทิปไหม แล้วแต่ใครอยากจะให้ครับผมไม่ให้ก็ได้นะโอเคครับผมพอเราได้กุญแจหัวกะโหลกมาแล้วเราก็ไปต่อครับผม bye bye เจ้าบ๊อบเจ้าเจฟ53ครับผมนี่ครับผมทุกคนเราจะเริ่มเจอแล้วนะพอมาถึงห้องที่แบบตู้มันสเปะสปะครับผม ชิบหายละเท่าไหร่วะ59วะ
ตัวเจ้า
จับอุ้ย Triple กิจครับผมทุกคน
สัญญาที่เจ้า
โอ้โห ตูเลยยอมใจเลยว่ะ นี่ครับผมพอมาถึงห้องที่60นะฮะทุกคนจะสังเกตตู้มันสเปะสปะคือก่อนหน้านี้พี่ก็ไม่ได้สังเกตหรอกว่าเฮ้ยตู้มันเป็นไรแล้วมันมีไม้แตกครับผมห้องนี้เลยนะฮะ นี่ทุกคนจะเห็นว่าข้างหลังตู้นี้ครับผมมันจะมีทางลับเห็นไหม ห้องทำไมตู้ตะเปะตะปะครับผมพอเราเข้ามานะผม นี่
น่าจะหนักมาก
นี่ครับผม
ฉันรอไม่ดู
เห็นไหม ทางมันจะลึกลับซับซ้อนครับผมพอมาเห็นห้องนี้ครับผมที่มีรูปที่มันเป็นดวงดาวเนี่ยเห็นไหม
ก็
นั่นแหละครับผม ห้องนี้มันจะไม่สามารถเปิดได้นะครับผมในห้องนี้เนาะเพราะว่ามันยังมีอะไรกั้นอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นครับผมเราต้องเดินทางไปต่อครับผมเอาเฮ้ย ชิบหายแล้วหมดแต่อธิบายไฟแช็กหมด โอ้ ตูจะตุยกับสกีดแน่เลยอย่างเงี้ยตุยกับสกีดแน่เลย จะได้อธิบายเสร็จไหม61นี่ครับผม <laughs> เอาเทียนน้อยนิดอธิบายก็ได้พอมาถึงห้องนี้ครับผมห้องที่61เห็นไหมมันจะมีอะไรกั้นใช่ไหมครับผมมันเปิดไม่ได้โอ้โห หมดตามๆกันครับผมจะเห็นได้ว่านี่พอเราลงมาข้างล่าง มันจะเป็นห้องแบบนี้ครับผมห้องที่ต้องมาหาสวิตช์สลัก
ไม่มีใครตามมา
ให้เราทำการนะผมเปิดสลักให้ได้ ชิบหายแล้ว โอ้โห โอ้โห ยังก็ no item
ตามย้อนกลับ
โอ้โหหวัดดีเพื่อนสกรีต ฉันกำลังหาสลักอยู่น่ะ
หากเกิดเหตุ
นายไม่ต้องมากวนสักแป๊บหนึ่งได้ไหมไฟก็โอ้โหโอ้โหโอ้โหจะมาแอบในถังเหรอสกีต
รู้
<laughs> อย่าไม่ได้กินฉันหรอก
สัญญานี้
อะไรวะมันมีสีฟ้าบอกอะไรอ่ะ โอ้โหโหสว่างล่าเลยครับผมทุกคน ทำไมตอนแรกพี่มาไม่มีสีฟ้าวะใช่ไหมคือก่อนหน้านั้นเขาไม่มีสีฟ้าบอกแบบนี้ครับผมพี่บอกเลยนี่ เดี๋ยวนี้สวิตช์ไฟมีสีฟ้าบอกครับผมทุกคนโอ้แล้วมันโคตรสว่างเลยนะไม่ใช่แบบไม่สว่างนะ นี่ครับผมพอเราปลดปุ๊บนะผมเรากลับไปห้องเดิมฮะ ทำไมเมื่อวานพี่ไม่มีวะจริงไม่มีนะใครไปดูคลิปเก่าก็ได้ครับผม ไม่มีสีฟ้าบอกครับผม แล้วพอเรากลับมาที่ห้องเก่าดีอะผมโอ๊ย ก็ขยันมาจังเลยตะกี้4ตัวแล้วเนี่ยนี่เรากลับมาทางเดิมครับผม เหมือนจะจำทางได้ นี่ครับผมห้องนี้เลยนะเห็นไหมเปิดแล้วครับผมทุกคน โอ้โหทางลับครับผมเราต้องไปเปิดสลักก่อนไง นี่ครับผมห้อง A000 นะผมว้าว ว้าวครับผม A000 โอ้โหนี่มันเป็นห้องลับเลยใช่ไหมหลังจากนั้นครับผมทุกคนเห็นไหมมันจะมีกุญแจคล้องไว้สองครับผมก่อนที่จะเปิดกุญแจหัวกะโหลกได้เราใช้ pickaxe ครับผม pickaxe ก็ยัง pick <laughs> ใช้ pick lock ครับผมยัง pickaxe อีกนี่ พอเราการทำการเอา pick lock มาปลดนะผมถ้าไม่มี pick lock ก็คือขันไม่ได้เนาะนี่แล้วเราใช้กุญแจหัวกะโหลกครับผมในการเสียบเข้าไป
บอกว่า
เรียบร้อยครับผมห้อง A000 ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยครับผม
การมองครั้งแรกในความคิดของข้าที่ไม่เคยฝันมาก่อนเลย
อันนี้พี่เพิ่งมาเลยนะมาเดี๋ยวไปกันครับผม
คือหากไม่มีอุบัติเหตุที่สูงไป
เอา <laughs> นึกว่าทิ่มประตูไปได้เลย
หากเจ้าคิดเช่นนั้น ข้ารับรองว่าจะไม่ผิดหวังแน่
อะไรวะ
จะทำได้ไหมล่ะ
รอดมาถึงประตูที่61อะไรอะ continue run
บอกแล้วกัน ต้อง
เรียบร้อยครับผมห้อง A000 ปลดล็อกมาที่เรียบร้อยครับผม
มันมีการรวมกัน
อันนี้พี่เพิ่งมาเลยนะ
ท่านหญิงเอมิเลียตกอยู่ในความ
มาเดี๋ยวไปกันครับผม
ช่วงการโจมตีระลอกแรกเรียนรู้ระลอกสอง
เอา <laughs> นึกว่าทิ่มประตูไปได้เลย
สูญเสียคนจำนวนมากในระลอกแรก ก็ไม่ทราบว่ามันมีพลังอยู่ระลอกเดียว
อะไรวะ
ปีศาจในหน้าตาเฉยเราไม่ได้สนใจความที่เสียทหารไปสักเท่าไหร่เพราะเราชนะได้แน่นอน
รอดมาถึงประตูที่ 61 อะไรอะ continue run
ถ้าจะไม่ให้ผิดพลาด
กดได้เลยเหรอ
เราร่วมรบกันมานานและรู้ว่าไม่มีใครศัตรูแน่ๆ
เอาล่ะผมพอเรากด continue run เข้ามามันกำลังโหลดว่ะ
แต่ต้องการรู้
มันให้กลับไปหน้าล็อบบี้หรือเปล่าไม่รู้อะผมเมื่อกี้มันบอกว่าเราจบที่ห้อง61นะฮะ
มาสิ
มันเหมือนจะเป็น Easter egg นะผมอันนี้ เฮ้ย
ครั้งแรกที่ปีนเขา
The Room ครับผมทุกคน
นี้
ว้าว
ที่จะมาเป็นเมีย
ว้าวครับผมโอ้โห ห้อง A0001 มีไฟฉายด้วยครับผม โอ้โหหมดโคตรเร็วเลยเดี๋ยว <laughs> เติมได้ไหมไปจ่ายไม่ได้ด้วยว่ะ ทุกคนสังเกตนะผมปกติแล้วอะห้องทั่วไปอะมันจะเป็น
น้องลูกน่าจะเป็นแค่กลัว
ทำไมพูดเช่นนั้น
ประตูที่1ใช่ไหม2 3 4ไล่ไปครับผมอันนี้เป็น 001นะ
สำหรับสัตว์เลี้ยงแล้วเป็นตัวสำ พ่อสอนเสมอว่าความอ่อนนั้นไม่จีรัง
ว้าว
ใช่ถ้ายังจำสายตาที่เขามองเจ้าได้
เฮ้ยสามารถแอบล็อกเกอร์ได้ครับผม
ข้าให้กับลูก พ่อทุกคนด้วยลูกสาวสวยที่สุดในโลกนี้
โอ้ look behind you ทำไมอะ แอบล็อกเกอร์ได้แสดงว่าต้องมีตัวอะไรครับผมเพราะฉะนั้น แอบนานๆมีเจ้าหายปะก็ไม่รู้ <laughs> โอเคครับผมเราไปลุยกันต่อห้องที่2ฮะ ว้าว นึกว่าพลังงานเขียวเพราะมันมีเหรียญให้เก็บเรื่อยๆครับผมทุกคน ห้องที่3ครับผม ห้องที่4ครับผมเราไปกันยาวๆเลยดีกว่าอุ๊ย อันนั้นเป็นโรงแรมใช่ไหมแต่อันนี้เป็นห้องครับผม เป็นรูมนะฮะ มีถังขยะด้วยห้องที่5ห้องที่6เฮ้ยมันจะมีถึงชั้น100เลยปะเนี่ย โอเคเก็บเงินไว้ครับผมเผื่อมันให้ซื้อของห้องที่7ห้องที่8ไม่มีอะไรเลยว่ะ <laughs> ห้องที่9ครับผม อะไรวะ มันเป็นห้องโล่งๆเลยครับผมห้องที่10ฮะถ้ามีไฟกระพริบมันจะบอกไหม11หรือมันไม่มีตัวอะไรมาหรอก โอ้โหอันนี้ก็ไม่ได้เข้ามานะผมห้องที่12อะ แค่รู้วิธีแบบว่าปลดเฉยๆ แต่ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรนะผมอันนี้จริงๆนะห้อง A14 A15 มันมีตัวอะไรมาเลยว่ะ A16 17เฮ้ยแล้วตู้มันพังหมดเลยอะ18มันจะให้ถึงห้องไหนวะเนี่ย19อะไรวะ <laughs> ห้องที่21ยังไม่มีตัวอะไรเลยครับผมทุกคน เอายาวนะนี่อย่างนี้ห้องที่22ครับผมเฮ้ย23ครับผมอะไรวะ อะไรวะ <laughs> มีแต่เงินให้เก็บครับผม26 27ครับผมเอา28นะโอ้โหยาวๆไปครับผมแบบนี้เมื่อวานเล่นภาคไอ้นี่มันไม่ใช่ภาคใหม่ใช่ไหมเขาอัปเดตโรงแรมครับผม โอ้โหเล่นจนเสียงแหบเลย31เป็นชั่วโมงอะ <laughs> ชั่วโมง2ชั่วโมงเลยถ้าไม่ได้ตัดต่อครับผมเพราะมันเล่น3รอบไง3รอบจบครับผม34ฮะ ช่วงนี้จะเห็นพี่เสียงแหบบ่อยครับผมตั้งแต่ทำเกมดอเนี่ยเสียงแหบเอ้ยทำไมมันวิ่งไม่มีจุดหมายเลยวะ36 นี่ตู้บ่นมาตั้งนานแล้วเนี่ยให้ตู้บ่นถึงชั้นไหนเนี่ย 37 โอ้โหถามจริง 38 39 โอ้โห40 41ครับผมห้องที่ 42 43
เป็นงาน เป็นม้าที่สวยมาก ที่เราต้องการ 5 ปีเตอร์ ข้ารอช้อน ของใครอ่ะ
44 45 46 47
เจ้าตัวนี้เป็นของขวัญให้กับเจ้า
48 49อะไรวะ
หลายคนว่าเขา
50
จะได้แต่งงาน
เฮ้ย
ข้ารู้
นี่มันครึ่งโรงแรมแล้วนะเว้ย แต่อันนี้มันเป็นรูมเนาะ มันเป็นห้องครับผม
กับเรา
52